ก็เลยแบบ อื้อฮือ <laughs> ออย RL ทำขนาดนี้แล้วพี่ยูยังไม่ดันอีก <laughs> ขนาดทำขนาดนี้นะ พี่ยูยังไม่ดันอีกนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าใครใจดำกันแน่นะคะ หวึ่ง BK Channel ไม่ทำบทรายงานหรือว่าพี่ยูใจดำกันแน่นะคะ <laughs> สวัสดีพี่หอยธีรพงศ์นะคะ <laughs> ออย RL ก็ไม่ดันก็ดันตัวเองนั่นแหละ เดี๋ยวก็แบบดันขึ้น ดันลง ดันขึ้น <laughs> ดันลง <laughs> สวัสดีพี่หอยนะคะ วึงไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้วึงไม่รู้ว่าวึงจะได้ขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าวึงต้องได้ไปทำงานตอนกลางคืนนะคะ เป็นสาวกลางคืนนะคะ วันพรุ่งนี้ สวัสดีพี่สาวน้อยบ้านนานะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่สาวน้อยบ้านนา เพราะว่าวันพรุ่งนี้อาจจะได้แบบ จะได้ไปทำงานกลางคืนนะคะทุกคน เป็นสาวกลางคืนนะคะ วันพรุ่งนี้ <laughs> เป็นสาวกลางคืนนะคะ ต้องทำงานตอนกลางคืนนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ต้องขอโทษนะคะ ไม่ได้ขึ้นนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้เข้าไปบ้านใครด้วยนะคะทุกคน แอบมองๆนะคะทุกคน แอบคนที่เข้ามานะคะ แอบคนที่เข้ามาว่ามีใครบ้างนะคะ เป็นนางอายนะคะทุกคน นางอายนะคะวันนี้ งานที่หวึงไปทำวันพรุ่งนี้ไม่ใช่งานอะไรหรอกนะคะทุกคน เป็นงาน ไปดูแลน้องหมานะคะ ไปดูแลน้องหมาผู้น่ารักและก็น่าซนมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานเนาะ เพื่อนที่ทำงานเขาจะไปออกงานตอนกลางคืนนะคะทุกคน เขาจะไปออกงานตอนกลางคืน เขาไม่มีใครไว้ใจน่ะ เขาไม่มีใครที่จะไว้ใจให้ดูแลน้องหมาเขาได้เนาะ เขาก็เลยถามหวึงนะคะ ตาคนเดิม สวัสดีค่ะ RL สวัสดีนะคะ สาวน้อยบ้านนา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่สายพิน ขอสวัสดีมัดรวมนะคะ เขาก็เลยมาถามหวึงนะคะ ว่าหวึงว่างไหม วันพรุ่งนี้ตอนค่ำเนาะ ปกติหวึงก็ขึ้นตอนค่ำทางนี้เนาะ ก็เลยแบบก็เลยบอกเขาว่าว่างๆ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่ทำงานที่สนิทกันนะคะ ก็เลยอยากจะช่วยเขาเนาะ ให้เขาออกไปงานกลางคืนนะคะ ไปดิสโก้นะคะ ความสุขของคนต่างประเทศไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ หวึงก็เลยแบบไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูน้องหมาให้ ใจให้ใจ <laughs> <laughs> สวัสดีคุณสายพิณนะคะ คนตะลอนฝันสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณธีรพงษ์นะคะ ก็เลยแบบบอกพี่เขาบอกไปว่าเออพี่ไม่ต้องหาคนหรอกไม่ต้องหาคนมาเลี้ยงมาดูแลน้องหมาให้หรอกเดี๋ยวหวึงไปดูแลให้เองประมาณนี้เนาะก็อยากจะช่วยพี่เขา พี่เขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นก็เลยให้หวึ่ง BK Channel ไปดูแลน้องหมาให้น้องหมาเป็นน้องหมาน่ารักมากนะคะทุกคนแต่หวึงไม่กล้าถ่ายวิดีโอ ไม่กล้าถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของน้องหมานะคะทุกคน แล้วก็ของเจ้าบ้านเนาะเพราะว่าหมาที่ต่างประเทศราคาแพงมากนะคะทุกคน น้องราคาประมาณนะคะ ก็ 5,000-6,000 เหรียญนะคะทุกคนคือตอนน้องกำลังแบเบาะเนาะราคาแพงมาก ใส่ไฟ ใส่เพลงนะ ฟันฟานบอกสิ <laughs> พาไปร้องนะ <laughs> โอ๊ยก็จะให้ติดลิขสิทธิ์หลายเถอะเนาะติดลิขสิทธิ์มาหลายสิติดลิขสิทธิ์มาหลายคลิปเลยนะ ขึ้นเมื่อคืนก็ติดลิขสิทธิ์นะคะทำเป็นคลิปช็อตทีไรนะคะทุกคนทำเป็นคลิปช็อตทีไรนี่ติดลิขสิทธิ์นี่คือสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ต้องเห็นใจด้วยนะคะพี่ไซไซสองสาวมิวสิก <laughs> สวัสดีพี่ไม้นะคะ สวัสดีพี่ไม้ใจจริงนะคะ